สวัสดีครับพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 2568 กับผมนายอนุศักดิ์ศรีชัยชนะครับวันนี้เราก็มาติดตามสภาวะอากาศกันครับ มาเริ่มกันที่แผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะครับวันนี้เห็นว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับแผ่ปกคลุมอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทะเลจีนใต้ครับ สำหรับ ภาพใต้ดาวเทียมนะครับวันนี้ก็เมฆมากนะครับบริเวณ ภาคใต้ตอนบนนะครับทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยครับ สำหรับเรดาร์นะครับเรดาร์ชุมพรนะครับตรวจสอบกลุ่มฝนอยู่แถวชายฝั่งของจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็อ่าวไทยครับ ส่วนเรดาร์สทิงพลานะครับวันนี้ก็กลุ่มฝนอยู่อันดามันนะครับแล้วก็ อ่าวไทยครับ ครับมาที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดนะครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวาน 36.0 นะครับอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ ต่ำสุดวันนี้นะครับ 23.4 อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ สำหรับรายงานฝน24ชั่วโมงนะครับของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ตี 7แรกว่าถึงตี 7เพื่อเช้าวันนี้ครับมีฝนกระจายแล้วก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับสูงสุดวัดได้ 86.0 นะครับ ที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับวันนี้ก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่นะครับกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง 23 ถึง 26 อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง 30 ถึง 35 ครับ ที่คลื่นลมนะครับ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ขึ้นไปนะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ขึ้นไปก็เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ส่วนนครลงมานะครับเป็นลมตะวันออกครับความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทะเลมีคลื่นสูง 1 ถึง 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับเตือนพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับการเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ ครับมาที่คาดหมาย 7 วันข้างหน้าในช่วงที่ 9 ถึง 15 นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับ ในช่วงที่ 9 ก็โอกาสเกิดฝนก็ 40% ของพื้นที่นะครับส่วนวันที่ 10 ก็ลดลงนะครับเป็น 30% ของพื้นที่ครับ 11 ไปจนถึง 15 นะครับก็เหลือ 20% ของพื้นที่ครับ ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับ นครปัตตานีสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับในช่วงที่9ถึงวันที่11ก็โอกาสเกิดฝนก็ 40% ของพื้นที่ครับ ส่วน12ไปจนถึง15ก็ ฝนลดลงนะครับเหลือ 20% ของพื้นที่ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน